คุณพร้อมที่จะสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ กับสมาร์ทโฟนที่มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 7,000 mAh และราคาที่เป็นมิตรกับผู้บริโภคหรือไม่ ล่าสุด Honor แบรนด์ที่แยกจากหัวเว่ยเมื่อปี 2020 ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในซีรีส์ Play 10 นั่นคือ Play 10T ซึ่งมาพร้อมสเปคที่น่าสนใจมากขึ้นเช่นแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงถึง 7,000 mAh และราคาที่เป็นมิตรกับผู้บริโภคเป็นอย่างมากเป็นต้น แต่สิ่งที่ทำให้ Play 10T น่าสนใจไปมากกว่านั้นคืออะไร และทำไมคุณควรพิจารณาเลือกสมาร์ทโฟนนี้เป็นตัวเลือกของคุณ มาเจาะลึกไปพร้อมๆกันแต่ก่อนที่เร หาจะเริ่มคุณรู้หรือไม่ว่า Honor Play 10T มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และทำไมมันถึงเป็นสมาร์ทโฟนที่คุณไม่ควรพลาด Honor Play 10T ได้รับการติดตั้งแผงหน้าจอ LCD ขนาด 6.77 นิ้วความละเอียดสูงถึง 2412 1080 พิกเซล ซึ่งอัปเกรดขึ้นอย่างชัดเจนจาก Play 9T เมื่อปี 2024 ที่มาพร้อมหน้าจอความละเอียด 720p หน้าจอดังกล่าวรองรับ refresh rate สูงถึง 120 Hz refresh ภาพ 120 ครั้งต่อวินาที มีความสว่างสูงสุด 700 นิต เสริมความแข็งแกร่งด้วยกระจกอะลูมิโนซิลิเกต aluminosilicate มีส่วนผสมของอลูมิเนียมออกไซด์และซิลิกา ซึ่งมักใช้กับสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียม และมาพร้อมโหมด Eye Comfort ช่วยลดความเมื่อยล้าของดวงตาหลังจากใช้งานอย่างยาวนาน แต่สิ่งที่ทำให้ Play 10T น่าสนใจไปมากกว่านั้น คือการประมวลผลที่ใช้ศักยภาพจากชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 6s Gen 3 ที่ได้รับการผลิตด้วยเทคโนโลยี 6 นาโนเมตร และมีความเร็วในการประมวลผลสูงสุด 2.3 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งทำงานร่วมกับแรมสูงสุด 12 GB และ Storage 256 GB และนี่คือจุดที่ทำให้ Play 10T มีประสิทธิภาพสูงในการใช้งานทั้งในด้านการเล่นเกม และการใช้งานทั่วไป แต่สิ่งที่ทำให้ Play 10T น่าสนใจไปมากกว่านั้นคือแบตเตอรี่ขนาดไห ย่อที่มีความจุสูงถึง 7,000 mAh ซึ่งรองรับการชาร์จไฟเร็ว 45W และจ่ายพลังงานให้แก่อุปกรณ์อื่นได้ และนี่คือจุดที่ทำให้ Play 10T มีความน่าสนใจมากขึ้นไปอีก แต่คุณรู้หรือไม่ว่า Play 10T ยังมีจุดเด่นอื่น ๆ อีกมากมาย เช่นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้องเซลฟี่ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล มาตรฐานกันน้ำและฝุ่น IP65 ป้องกันน้ำที่ฉีดใส่ตัวเครื่องรอบทิศทาง มาตรฐานความทนทาน SGS ระดับ 5 ดาว รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 Bluetooth 5.1 NFC และ GPS แบบความถี่เดียว ติดตั้งลำโพงจำนวน 2 ตัวรองรับการเร่งเสีย ยงได้ถึง 400%ตัวเครื่องบาง 8.24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 207 กรัม และราคาเริ่มต้นเพียง 4,400 บาท แต่สิ่งที่ทำให้ Play 10T น่าสนใจไปมากกว่านั้นคืออะไร และทำไมคุณควรพิจารณาเลือกสมาร์ทโฟนนี้เป็นตัวเลือกของคุณ มาเจาะลึกไปพร้อมๆกัน และคุณจะพบว่า Play 10T เป็นสมาร์ทโฟนที่มีคุณสมบัติและราคาที่เหมาะสมกับผู้บริโภค และคุณไม่ควรพลาดโอกาสในการสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ กับสมาร์ทโฟนนี้ แต่คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Play 10T คุณคิดว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ และคุณมีคำแนะนำใดๆสำหรับผู้ที่กำลังพิจารณาเลือกสมาร์ทโฟนนี้เป็นต่อ หัวเลือกหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันในคอมเมนต์ด้านล่าง